พริกไร้สารเนาะจะเป็นจังซี่ มันก็เลยบ่งามค่ะหน้าตาออกมาบ่งามพริกไร้สารบ่ได้ถือสารเคมีเนาะ อืม โอ้เบิ่งบักพริกพี่สาวบักพริกเราเคยปลูกไว้เนาะเรา เคยปลูกไว้แล้วบัดนี้มัน ถือฝนแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เราก็ปล่อยไว้ มันค่ะมันขึ้นมาใหม่ นี่อย่างกี้เป็นป้าพริกแล้ว อันนี้เรา เราก็เลยบ่สนใจก็เลยปล่อยมันไว้มันก็เลย ถือฝนมันก็เลยขึ้นมาอีก เสียดายเก็บเอาก่อน ยามแพงกับแพงว่าพริกอะ ช่วงหน้าแล้งว่าหันโอ้เมษาพฤษภาว่าหันโอ้แพงหลาย อันนี้ กินจนบ่ทันพุ่นละบัดนี้ ปลูกในสิ่งที่เฮากินเนาะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ซื่อๆแต่ว่า บ่กินปานใดเด้พริกก็ได้ ป้าปุ๋ยเห็นเสียดายก็เลยเก็บ มาเบิ่งบ้านค่ะมาเบิ่งสร้างสร้างบ้านเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศไหม เอ้าค่ะเอ้าเอ้าเอ้ามื้อนี้ คือฝนสิตกนี่แหละได้ยินว่าพายุสิเข้าแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเข้าตอนตอนใด เข้าช่วงใดของจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ เอาเบิ่งสร้างเฮ็ดบ้านค่ะ เบิ่งเข้าพี่สาวเราเฮ็ดไว้ บ่มีน้ำฝนบ่ตก นั่นน่ะกำลังเขียวเขาเรากำลังเขียว แล้วฝนบ่ตกลงมาค่ะ ถ้าเกิดแล้งช่วงนี้ก็โอ้ยสิเป็นจั่งใดบุ เขากำลังเขียวเนาะ มื้อนี้สร้างมาสองคนค่ะมาแกะแบบ มาแกะแบบออกจากเสาเนาะ ได้มากันแค่สองคน คนอื่นๆก็ไปเฮ็ดงานเก็บงาน อีกหลังนึงค่ะเก็บงานอีกหลังนึงว่าซั่นว่า เก็บงานเสร็จแล้วก็สิ มานี่ล่ะ เก็บงานเสร็จแล้วเขาก็สิมา มาเฮ็ดบ้านป้าปุ๋ยหลังเดียวนี่ล่ะเหลืออยู่หลังเดียวว่าซั่นว่า หลังอื่นก็ทยอยเก็บงานกันไปเรื่อยๆว่าซั่น ประมาณอีกสองอาทิตย์ก็ ก็มาเฮ็ดตรงนี้ให้เต็มที่ว่าซั่นว่า อันนี้คือแกะแบบออกแล้ว แกะแบบออกแล้วค่ะ นี่ มีช่างอยู่สองคนมื้อนี้ พาไปเบิ่งบ้านแล้ว มาชมสวนค่ะ เบิ่งกล้วยเครือนี่โอ้ย เบิ่งหวีบ่หลายแต่หน่วยบักใหญ่ บ่หลายหวีปานใดค่ะ มาชมสวนเนาะ ปลูกกล้วยไว้กิน เหลือกินแล้วก็ให้ปูให้ปลา <laughs> มีแต่คนมีกล้วยเนาะ มีแต่คนมีสวนกล้วยนี่ค่ะ นะ กล้วยอย่างในบูหอมทอง นี่หอมทอง พุ่นน่ะ ปลูก ปลูกจนว่า กินบ่ไหวพุ่นแล้ว นะ อันนี้ก็มีแต่ต้นกล้วย ทางฝุ่นก็จะเป็นป่าอ้อย ให้ของพี่สาวพี่เขยของหลาน หลานซ้ายไปหลานเขยว่าสิปลูกอินทอินทผลัมว่าซั่น <laughs> ปีใดผู้ก็สิได้เป็น หมากเป็นผลอินทผลัมก็ได้ นะคะ หลายปีแล้วเด้นี่ปลูกไว้นี่ ทางฝุ่นป่าบักเขียบ มาเก็บบักเขียบค่ะ เบิ่งกระรอกกระแตม มันเอาไปกินหมดก้อนแล้ว กระรอกกระแตกินหมดแล้วคน พอหน่วยตาตีมามันก็มาเจาะ เบิ่งหมาเคยเอาอาหารมาให้เขา บ่มีอาหารไหมลูก วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมา <laughs> นี่เพราะนั่นมากระรอกกระแตกระเจาะหมดค่ะ แต่หน่วยนี้นุบๆแล้ว ปลาบักเขียบมาเก็บบักเขียบ มาเบิง มาเบิงเขาอันสร้างเฮ็ดบ้านก็เลยเลยมาเก็บบักเขียบในสวนพี่สาวพี่เขยนำค่ะ เขียบเนาะเบิง อันนี้นุบแล้วเบิงกระรอกกระแตมาเจาะ เดี๋ยวก็จะเป็น เป็นหนอนเด้นี่ แมงวันอันแมงวันสีทองเตะมาเจาะเขาแล้ว นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็ตาตีแล้วค่ะ เอาเลย เอาเลย นี่ก็ตีแล้ว ให้บ่มเอา กระรอกกระแตมากินเมิดพุ่นนะ <laughs> บ่ทันเขา อืมนี่แม่ ตาตีแล้วล่ะเอาโลด เด็ดเอาจังซี่ <laughs> ไม่อยากให้แมงวันนั่นสีทองเจาะโอ้นี่มันแตกแล้วค่ะ นี่เห็นบ่แตกแล้วเดี๋ยวแมงวันสีทองก็ไปเจาะได้บัดนี้ มาทันเขาค่ะ พอนุ่มๆในอย่างน้อยเขาก็มาเจาะเนาะก็ลอกกระแต เป็นอาหารของเขาไป กันกินเนาะค่ะคนกินแน่สัตว์กินแน่ไป เลี้ยงเขาไป <laughs> ปีนี้บ่ดกว่าสั่น พี่สาวว่าปีนี้บ่ดกปีกายนี่โอ้ดกหลายว่าสั่นว่า นี่ค่ะ มะละกอหมักฮุงกำลังเป็นหน่วย พี่เคยแล้วเอาไม้ค้ำไว้ <laughs> ไม้ค้ำไว้ค่ะ ต้นสูงปรี๊ดเลย กำลังจะเป็นหน่วย กำลังจะใหญ่ อย่างน้อยก็กินบ่ทันค่ะหมักฮุง มะละกอเนาะ นี่แหละค่ะมีความสุขกับธรรมชาติเนาะ มีความสุขกับธรรมชาติ เกษียณนะ เกษียณแล้วก็มาอยู่แบบนี้แหละค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศดีอู้ยไปเบิ่งหน่อไม้ พาไปเบิ่งหน่อไม้ค่ะ วันนี้พามาชมสวน ป่าหน่อไม้พี่สาว หน่อไม้กอนี่ค่ะเบิ่ง ปาด น่ะ สี่หาหน่อคนว่านี่แม่ ปาดค่ะ หน่อไม้อหย่างหน่อหน่อไม้จิ้มจูอหย่างนี้แหละ จิ้มอหย่างอหย่างจูจูนี่แหละค่ะเบิ่ง นี่ <laughs> โอ้เบิ่งเนี่ย หน่อนี่ยาว หน่อนี่เราคือบ่สับไปบ้านเนาะเนี่ยเนาะพี่สาวนี่เนาะมัน มันเริ่มจะแก่แล้วเด้นี่ นี่หน่อนี่แม่ ก็หน่อ ก้อนนี้มีหน่อเดียวค่ะ มีหน่อเดียว จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ เกษียณเนาะแล้วเนาะ มาอยู่ตามท้องไร่ท้องนา มีเงินเกษียณผู้ใดมีเงินเกษียณก็ดีค่ะเราบ่ต้อง เราบ่ต้องไป ไป ไปคิดว่าเออสิเอาเงินใส่ใส่เนาะถ้าเรามีเงินเกษียณแต่ว่าพ่อปุ๋ย บ่มีดอกเด้อเงินเกษียณ อาศัยคุณสา อาศัยคุณสาค่ะ เงินเกษียณจากคุณสานั่นแหละ เป็นชาวเกาะเลยช่วงนี้ เป็นต้องเราต้องเป็นชาวเกาะเกาะให้ดี เมื่อเก็บมาเขียบค่ะ เมื่อมาเขียบต้นนี้ จักตาตีเขาบ่ตาตีบุเป็นจังไดบุนี่ คันว่าบ่ตาตีเวลาเราไปจับจั่งซี้ มันก็นุบเด้ค่ะเนี่ยจักพันธุ์อิหยังเพิ่นบุนี่ สีทอง เขียบสีทองเตี๋ย เนี่ยกระรอกกระแตเขาก็เจาะ ยังบ่ทันได้สุกดีเด้ค่ะเขาก็มาเจาะเนาะ เนี่ย พอนุ่มๆเขาก็เจาะ โดนเจาะซะแล้ว พันธุ์หยังเนาะนี่เนาะคือเป็นสีทอง ต้นนี้ดกอยู่ด้วยนี่แม่ แต่ก็สิบ่ทันกระรอกกระแตดอกค่ะ หุ่นไฮ่นาเราน้ำเต็มอยู่ เขียบ หมากเขียบหรือน้อยนา นี่จะว่าแตงจริงพี่เคยแล้วปลูกไว้ค่ะพี่สาวเราปลูกไว้เนาะ ปลูกน้ำยังซี่ล่ะค่ะ บ่ได้มียาอหย่างมาฉีดเขามากมายเนาะ เขาก็เกิดขึ้นมา บ่มีหน่วยดกค่ะหน่วยมันบ่ดกเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้โดนยาเคมีบ่ได้โดนสารเคมีเนาะ ป่าอ้อยอู้สะอ่อนอ้อยแล้ว